ลมแรงมาก หนาวดูหัวดิ อ้าวเปิดคลิปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แนนอยู่ที่อเมริกาค่ะ อยู่ที่บอสตัน แต่ว่าวันนี้แนนจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ StarMarket นะคะ ก็เป็น feel เหมือนแบบ Big C Lotus อะไร feel เนี้ย แต่ว่าของในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี้ย มันจะต่างจากของไทยยังไง มันจะมีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรมาขายอะไรเงี้ย เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ ไปเลย หนาวมากข้างนอกตอนนี้คือประมาณแบบ 20 องศา มาถึงก็รถเข็นเหมือนบ้านเราเลยมีรถเข็นข้างหน้า ไปค่ะ ว้าว เข้ามาตรงนี้โซนแรกก็จะเป็นเหมือนแบบของกินได้เลยอะนะคะ
อุ๊ย อันนี้น่ากินมาก อันนี้น่ากินมาก โยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้
ของสุขภาพดี
แล้วก็กราโนล่า 2.93 เหรียญ
และนี่ผลไม้
เอาหนึ่ง
320
แตงโมเหรอ
แตงโม 320 ที่ไทย 20 บาทได้หนึ่งลูก วางเลย วางเลย
เอาไหม เอาไหมแต่ฉันไม่ได้กินผลไม้นานแล้วอ่ะ
ไม่เอา
must buy multiple of two
เนี่ยก็คือซื้อ2
อ๋อ 2 ถ้วย 300 ก็ตกถ้วยละ
150
เอาไปแล้วก็ไปแบ่งพี่แดนนี่แม่มิวกี้ด้วย
คืออยู่เนี่ยค่ะ คือแบบยังไม่ได้กินผลไม้เลย อย่าว่าแต่ผลไม้นะ ผักคืออยู่ไทยก็คือก๋วยเตี๋ยว หรือจะเป็นข้าวผัด หรือจะเป็นอะไรก็คือแบบมีผักผสมอยู่ แต่อยู่เนี่ยก็คือมีแต่ของทอดของมันมาต่อค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเชลฟ์อาหารสำเร็จรูปเนาะที่เราทำไปแล้ว เอาจริงนะ
ก็เหมือนบ้านเรานะ พอเริ่มตกเย็นก็คือจะ
เซลล์
เซลล์ เวลาที่นี่ตอนนี้ก็คือ 6:20 ต้องเล่าว่าที่เนี่ยเขาใช้ชีวิตแปลกมาก 1 ทุ่มก็คือทุกอย่างปิดหมดแล้ว
อย่างปิด กลับบ้านนอนแล้ว
ตรงนี้จะเป็นเหมือนโซนข้าวแกงบ้านเรานะคะ ก็คือจะมีแบบกับข้าวสำเร็จ แล้วก็เลือกได้เลย แล้วก็ตักๆราดๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่เหมือนบ้านเราเลย มีตู้ซูชิ 12 เหรียญ ก็ราคาพอๆไทยนะ
อ๋อ ใหญ่มาก
ครึ่งตัวน้องแนน
คือบ้านเราก็จะขายถุงป๊อปคอร์นประมาณเนี้ย ก็ว่าใหญ่ละ
เจอนี่
ฝรั่งคงชอบกินป๊อปคอร์นมาก
เอาไปคือกินอ่ะร้อนในแน่ ขนมที่เนี่ยเขาห่อใหญ่หมดเลยอ่ะ
ห่อใหญ่ไปปะ เอางี้เลจัมโบ้บ้านเราอ่ะ มันจะประมา
เท่านี้ก็ว่าใหญ่มากแล้วอ่ะแต่เนี้ยดูดิ
ณนี้ อีห่อ
ขนมใหญ่มาก ขนมขบเคี้ยวที่นี่มีให้เลือกสรรแบบเยอะมากอ่ะ เยอะจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบนิดเดียวอ่ะ
เนี่ย ไปสุดนู่นนะ
หนึ่งเชลฟ์ใหญ่ยาวอ่ะ
นี่ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวก snack เอยใดนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นพวกซอสต่างๆแล้ว แล้วก็กลับมา snack อีกแล้ว
อันนี้จะเป็นพวกแบบกึ่งของหวานหน่อยเป็นพาเซลเค็มๆ
อ๋อ เหมือนอันนี้เลย
แอนตี้แอนคล้ายๆแอนตี้แอน
เห็นแล้วเจ็บร้อนในเลย อ๋อเล
คืนนี้ ก็มีแบบ original
อ้าวสวัสดีค่ะ คือต้องบอกเลยบ้านเขาจะมีรสน้อยกว่าบ้านเราฝรั่งก็งง
น้องแนนหยิบบาร์บีคิวให้พี่เพราะเนี่ยอร่อย
แม่เคยกินแล้วเหรอ
บาร์บีคิว เคย
เป็นยังไง
อร่อย เหมือนเรากินซอสบาร์บีคิวอะ
มันเข้มข้นเหรอแม่
จริง อันเนี้ย
อ่ะ
ลิ้นชาไหม
สุดปะ ผมร่วง
<laughs> เฮ้ย ราคาอยู่ที่
จากตอนแรก 7.84 แล้วก็มา 3.79 แล้วตอนนี้ก็คือเหลือ 1.99
เช้า
อันนี้เหมือนซันไบรท์
อด ก็เนี่ยซันไบต์แต่มันชื่อว่า
นี่
ซัน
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 ชิป
ชีส เอางี้
ชิป
เจ็บคอมากตอนนี้อยู่ตรงนี้เรารู้สึกเจ็บคอไปโซนอื่นดีกว่า
โอ้แต่จริงนะ
อ่ะ
มัน feel แบบ
เห็นแล้วมันเยอะอ่ะ
เจ็บคอนะ
โซดาบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะเพราะว่าโซดาบ้านเขามีรสชาติแต่ละรสด้วย
โอ้ย อ๋อ
ให้ไปด้วยจ้านี่ฉันว่าฉันจะลองนะเลมอน
อ่ะลองไหมล่ะ
ลองจะเอาไปลอง
ไปไป
เฮ้ย มีโซดากะทิ จะอ้วกวะ
โซดารสกะทิเหรอ กลิ่นกะทิเหรอ
เอา caffeine free คือ
อ๋อ
มีหลากหลายมากมีไวน์เชอรี่ก็มีแล้วก็มี caffeine free มีแบบ zero sugar เนี่ยบ้านเรามีแล้วก็มีไปอีกคลาสสิกไปอีกโอ้โหมีหมดเลยอ่ะคือแบบเยอะมาก item ขวดของเขาก็คือแบบดีไซน์น่ารักมากอ๋อแล้วอย่างหนึ่งขวดน้ำแพ็คเขาอ่ะขายกัน24ขวดนะไม่ได้ขาย12ขวดขายทีนึงอ่ะ24ขวด1แพ็คใหญ่ แบบนี้เลย มาต่อค่ะ
อ่ะไม่ซื้อเหรอ
อยากจะกินอะไร
อยากลอง
เอาไหน
นี่ไงอยากลองคาเฟอีน no caffeine
diet ด้วยเป็นแบบ diet แล้วก็
เป็น diet แล้วก็ไม่มีคาเฟอีน เดี๋ยวดูซิว่ากูจะเป็นอะไรไหม
อุ้ย ขวดใหญ่จัง
อ่ะหยิบมา
แกขวดใหญ่จัง
ในราคา
อ๋อนี่ไงถ้าเกิดขวดเดียวมันจะประมาณ2เหรียญแต่ถ้าเกิด3ขวดมันจะ5เหรียญป่ะ
5 เหรียญ เออเอาขวดเดียวพอแล้ว
เฮ้ยขวดใหญ่มากเฮ้ยขวดน้ำที่นี่สวยมากอ่ะเนี่ย
ฮะขวดเป็นแก้วเหรอ
ขวดเป็นแก้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นขวดเล็กก็คือเป็นพลาสติก
โอ้ย เวอร์จัง
แต่ว่าเราไม่ซื้อเรากินน้ำก๊อกอยู่แล้ว
โอเค
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เป็นไรสำหรับเด็กน้องเด็ก
เออน่ารัก
อันนี้เป็นน้ำแบบน้ำส้มนะคะเป็นเนี่ยส้ม mango ผสมกันอยู่ในนี้
ลองไหม
เฮ้ย อันนี้ดีกว่า
โมอาน่า
หรือเราซื้อไปหลายๆขวดให้หลาน
ซื้อไป2 อัน โอ้ยขี้เกียจแบกกลับ
เฮ้ยมันน่ารักมากจริงๆ เฮ้ย มีสปองบ๊อบด้วยเขาให้เด็กสะสมจริงๆแล้วนะ
เอามาสักอันนึงเถอะ
อยากแนะนำนี้มากเลยอ่ะ vitamin water ค่ะ คือ
อ๋อ
น้องนัทมันเก๋มากเพราะอะไรรู้ว่าไม่มีน้ำตาลอ่ะ เออ แล้วเป็นวิตามินแล้วเป็นรสชาติ
โอ
อันนี้เป็นเลิศ
้ อ่าไหนลองแม่ใส่ตะกร้ามาเลยแม่ใส่ตะกร้ามา
ตรงโซนเนี้ย ถูก
ทุบ
อันนี้ทำไมครีมโซดา
แม่นั้นอะไรอ่ะขวดเวอร์จัง Smart Water
Smart Water Lemon Extract นะคะ
มันน่าจะอยู่หมวดเดียวกับพวกแบบน้ำบำรุงอ่ะใช่ปะ
เธอมันน้ำเยอะมากเลยนะ
เอออีดอกมันสารพัดน้ำมาแก้วปะ
นี่แหละ โซนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกน้ำอัดลมเหมือนหมดนี่เลยเป็นน้ำอัดลมหมดเลยก็จะมีน้ำส้มน้ำเขียวน้ำอุ้ย น้ำนี้สีน่ากลัวไปปะ
สีแบบสีจะเป็นอะไรตายไหมอ่ะ
สีน่ากลัวไปไหมอะ
ลองไหม
ไม่เอาน่ากลัวกูกินแล้วลิ้นเป็นสีเขียว มาต่อนะยังไม่หมดยังไม่หมดนะมีอีกเยอะเลยอ่ะนี่เราเข้าสู่โซนคอนเฟกกันดีกว่า คือที่บ้านเรามันก็จะมีแค่แบบไม่กี่อย่างใช่ไหม
เฮ้ยฟลินสโตน
ยังไม่พอคืออันนี้จะเป็นรูปดอกไม้เป็น honey
เป็นฮันนี่
ใครชอบกินคอนเฟกกับนมบ้างพิมพ์เข้ามาด้วย น่ากินอ่ะอันนี้เป็น feel เหมือนแบบมีช็อกโกแลตข้างบนแล้วเป็นสอดไส้อันนี้น่ากินนี่น่ากินเอาอันนี้ด้วย
เอาไหม
เอา อยากกินคุกกี้
คุกกี้มินเนี่ยน ไม่แต่ใหญ่มากเลยอ่ะ 3.49 เหรียญใช่ปะ
เฮ้ยโอริโอมีชาเขียว เฮ้ยไม่ใช่ชาเขียว
มิ้นท์
กินมิน
แล้วก็ยังมีคาราเมล coconut
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะเฮ้ยแกอันนี้ไม่มีในไทยเพราะเขามีแบบ dark choc ด้วย
carrot cake
แครอทแคเมล เอาอันนี้ดีกว่านี้ดูน่ากิน
ไม่ค่ะช็อกโกแลตมาร์ชเมลโล่
อันนี้มัชเมลโล่ อ๋อนี่รสอะไรอ่ะ golden อ่ะ โอ้โอเอารสนี้ไปลองกันดีกว่าค่ะเพราะไม่เคยมีในไทย
เช็คราคาทิชชู่กัน
อันนี้นะคะก็คือเป็น4อันเนาะราคา 7.49 ก็ราคาพอกับไทยนะแต่ว่าพิเศษตรงที่เป็นกลิ่นมะพร้าวกับ
มะพร้าวน้ำมันมะพร้าวกับว่านหาง ก็คือราคาทิชชู่ก็ แพงกว่าบ้านเรานิดนึง
พอๆกับไทย และซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มีตรงโซนปรับอากาศนะคะเขามีนี่ด้วย
เทียนหอมคือเกรดอะยี่ห้อเกรดบ้านเราก็มีแต่ว่าไม่มี
ไข่เทียนหอมเอ้ยอันนี้น่าลองอ่ะขอดมหน่อยกลิ่นไหนหอมสุด
เทียน เวียนหัว โอ้ยเวียนหัวมาก โอ้ยเวียนหัวที่สุด
แก มี10 กว่ากลิ่นคือไม่มีกลิ่นไหนหอมเลยเหรอ
อันนี้ได้แบบมันอยู่ในห้องน้ำ
สบู่
เออไงนอกนั้น
กลิ่นสบู่
ไม่ได้เลยจะอ้วกอันนี้หอมมาก
ไหนอุ้ยนี่ไข่เทียนหอมตรงนี้เหรอ เฮ้ยอันนี้หอมอ่ะกลิ่นดูแพงมากเลยกี่บาทเนี่ย
13อะ
ก็ถือว่าถูกนะแต่ว่าฉันจะเอากลิ่นนี้นะนี่ นายว่านายจะเอากลิ่นนี้ไปค่ะ
กลิ่นนี้หอม
ไปต่อ ความงามแล้ว เฮ้ยเขามีขายขนตาด้วยอ่ะ
เนี่ยกำลังจะลองไหมอยากลองไหม
เอาไหม
แต่แพงอยู่นะ
แพงมากไม่ได้แพงธรรมดาแพงมากอ๋อมันเป็นแบบแม่เหล็กนะเธอมันแบบแม่เหล็กมีทั้งหมด5จุดนี่
อ๋อไม่เอาไม่เอาแม่เหล็ก พอตามมันจะโป๊ะๆอ่ะ
เฮ้ย มีขายเนี่ย มีขายที่ตะไบเล็บ อยู่ตรงนี้ตกอันละ30 กว่าบาทเฮ้ยอันนี้คือสวยมากฝ่อมากอันที่ติดเล็บแบบฝ่อมากๆอ่ะซื้อไปลองสิ
แผนกสระผม10,000 ล้านขวด10,000 ล้านขวดจริงๆอุ้ย
อันนี้ข้างบนเป็นหนังยางนะคะ
เหมือนสำเพ็งอยู่นะ
แล้วตรงนี้เป็นแบบยี่ห้อผม
จะบอกว่าแพนมีหลายๆอย่างที่บ้านเราอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
อ๋อนี้เป็นมูสสำหรับรุ่นนี้เลย เฮ้ย อันนี้สวย เฮ้ย แล้วเนี่ยก็มีแบบหลากหลายรุ่นมากเลยอ่ะ ดูดิ ทุกคนคือน่าลองใช้มาก Dove ก็มีแบบเป็น Micellar Care ตัวนี้คือแบบที่มันดูไม่เหมือนบ้านเราเลยสักนิดเดียวอ่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็คือมีหลากหลายสูตรมาก ดูดิ มีแบบอลังการมากๆเลยนะคะ เฮ้ย อันนี้เป็น dry shampoo foam นะคะ ของ Pantene เอาจริงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยใช้ dry shampoo เลย เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ dry shampoo
แกมานี่เร็ว คอเกตบ้านเราหลอดอย่างเงี้ยก็จะประมาณ 12 บาท
10 บาท 12
ที่นี่จะตกที่ 10 ชิ้น 10 เหรียญ ก็คือตกชิ้นละเหรียญ
ก็คือ
30 กว่าบาท
เฮ้ย Garnier Garnier ในปกติบ้านเราอ่ะ มันก็จะมีแค่โฟมล้างหน้า บำรุงผิว มาสก์หน้าแต่ยังไม่มีแชมพู เดี๋ยวไปใช้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เอา Garnier ดีกว่านะคะ มาในส่วนของสาวๆๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นผ้าอนามัยจ้า เขาขายกันห่อเท่าเนี้ย ห่อใหญ่มากทุกคน
แล้วบ้านเราไม่มีเหรอใส่ไง
5 โลก็คือใหญ่สุดก็ประมาณนี้
อ่ะ บ้านเราสมมติ 30 ชิ้นประมาณกี่บาท
ไม่เกิน200 บาท
แต่อันนี้จะอยู่ที่ราคา 6.49
เฮ้ย แล้วเนี่ย ใหญ่ไปปะ
อ่า
ซื้อจนลืมไปเลยว่าต้องซื้อใหม่อ่ะ แต่ว่าล่าสุดของล่าสุดจริงๆ น้องแนนเพิ่งเคยเปิดใจลองใส่แบบสอด จะบอกว่าชีวิตมันดีขึ้นมากๆเลยนะ คือของไทยอ่ะแบบสอดอ่ะมันจะมีแค่ยี่ห้อเดียวที่ขายตามแบบเซเว่นตามร้านค้าทั่วไปเนาะ แต่ว่าที่นี่คือเขามีแบบสอดเยอะมาก เดี๋ยวจะซื้อกลับไปลอง
จะซื้อไหมไม่จะไปรู้กันเหรอ
เอารุ่นไหนเดียว ซื้อ ไหนเอออันนี้ดีกว่า
อืม
อ๋อใช่
เซรั่ม
ที่ไทยมันจะมีขายแค่ยี่ห้อนี้
OB
แล้วมันเป็นไง
ทรมานสำหรับแม่มาก ตอนแรกมันจะเข้าไปเล็กๆนี้อ่ะสมมติเข้าไปเล็กๆนี้ แล้วตอนออกอ่ะ มันใหญ่ขึ้น
มันออกมา
ฮะ
ฉันพอ
อ๋อคือตอนแรกมันเข้าไปเล็กๆแล้วพอมันดูดน้ำประจำเดือนมันก็เลย
ใหญ่
พองโต
แต่มันใช้ชีวิตง่ายกว่าปะคะหรือว่า
ก็ง่าย
ไม่ง่าย พอ เดินแล้วมันแบบ
<laughs> อ่ะเพื่อนๆราคาชอบใส่แบบแผ่นหรือว่าแบบสอด ลองคุยกันหน่อย
มาอเมริกานะคะ อีกหนึ่ง item ที่ควรจะต้องซื้อกลับบ้านไปก็คือวิตามิน ใครที่แบบเพิ่งหัดทานวิตามินแล้วไม่รู้ควรจะเลือกกินวิตามินอะไรดีนะ เบื้องต้นก็คือให้กินวิตามินซี fish oil นะคะ อะไรแบบเนี้ย วิตามินอีก็ช่วยเรื่องของผิวนะคะอันนี้เป็น gummy อันนี้เป็น gummy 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 gum นี่ก็เป็น
เฮ้ย จริงเหรอ Hair Skin Nail Collagen
gummy เหมือนกัน อันนี้เป็นอ๋อนี่เป็นรวมวิตามิน นี่เป็นรวมวิตามิน
เฮ้ย เราซื้อเยอะไปปะ
เราต้องกินนะวิตามินนะสำหรับผู้ชายก็มีโดยตรงนะ
อ๋อ
มาถึงโซนกันแดดกันบ้างนะคะ คือมีหลากหลายยี่ห้อมาก เฮ้ย SPF 60 SPF 70
คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าบ้านเราอ่ะอย.รับรองค่า SPF สูงสุดถึงแค่50แต่จริงๆโลกเนี้ยสามารถทำได้ถึง SPF 100
SPF 100บวก เจอกันหน่อย
นี่เป็นกันแดดแบบทาตัว glow เดี๋ยวลองซื้อไป
คือกันแดดด้วยแล้วโกลด้วย
ถ้า work เดี๋ยวทำขาย
เฮ้ย เคยเห็นอันเนี้ยแต่ในแบบการ์ตูนอะว่าแตงกวาดองอะเฮ้ยของจริงแล้วตลกมากเลยอะใครเคยเห็นแตงกวาดองตามการ์ตูนบ้างคะบอกแนนหน่อยเฮ้ยมีขายผลไม้เหมือนไทยเลยนะคะ ตรงนี้แต่ว่าราคาก็คือ จุกๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแอปเปิลลูกละเกือบ70 บาทเฮ้ยแต่เหมือนของเขาเงาจังอะแบบแอปเปิลเขาเงามากเลยอะทาเคลือบอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย งงอะอันนี้คือกระเทียมบ้านเขา เฮ้ย เกรปะแพงไปปะเฮ้ย งงไปเลย ฮะ นี่ผักชีเหรอ ผักชีก็คือ อ่ะ 2 เหรียญไปเลย สตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้กำลังเซลล์อยู่ก็คือ 5 เหรียญ 1 กล่องแบบนี้ ลูกใหญ่มาก
เออเอามาเหอะมา
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทั้งหมดนี้กี่บาท โอ้ย KitKat เป็นรสมิ้นท์กับ dark choc ลองหน่อย
How much? Oh my god, it's a lucky number. 222.02.
ถึงบ้านแล้ว เราก็จะมาเปิดถุงกันนะคะ ว่าแนนซื้ออะไรมาบ้างแล้วเราก็จะมาชิมในส่วนของขนมที่ไม่เหมือนไทย อันที่หนึ่งที่อยากจะชิมมากๆเลยคือน้ำนี้เซลเซอร์คือน้ำซ่านะคะ แล้วก็ที่แนนซื้อมาก็จะเป็นเลมอน
หอมมากเลย
จะมันมีกลิ่นมะนาว แต่ว่าไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลย อันนี้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่านะที่ขวดสวยพี่นัทซื้อมาเฉยๆอยากได้ แล้วก็จะมาถึงเลรูปไอเนี่ยตะกร้อ
นะ
อู้อร่อย เอ้ยเลรูปตะกร้ออร่อย เนี่ยมันเป็นรูปอย่างเงี้ย ตะกร้อ ต่อมาเป็นเป๊ปซี่ เป็น diet เป๊ปซี่ด้วย และที่สำคัญคือ caffeine free อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่ กลิ่นปกติ ปกติเลย รสชาติเหมือนเป๊ปซี่โดยทั่วไปเลย อ๋อ อันนี้เป็นน้ำมะนาว Sparkling Ice Classic Lemon อุ๊ย กลิ่นมะนาวขึ้นเลย อันนี้อร่อย อันนี้เป็นน้ำที่ดิฉันตามหา เฮ้ย คือเป็นน้ำมะนาวโซดาเลย อร่อยอะ10 เต็ม 10 ต่อค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำที่ซื้อเพราะว่าขวดน่ารักนะคะ ก็มีหมัวหน้ามาอยู่ตรงนี้ Raspberry Lemon นะคะ อยู่ตรงนี้ อุ๊ย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นฝาแบบนี้นะคะ แยกตัวน้องออกมาได้ อุ๊ย
Oh my god
อุ๊ย อันนี้เหมือนยาแก้ไออ่ะ ก็อร่อยมั้ง เป็นน้ำวิตามินต่างๆนานาที่เป็นรสชาติเลมอนกับราสเบอร์รี่ผสมกัน ก็คือรสชาติให้ความรู้สึกเหมือนยาแก้ไอตอนเด็ก feel นั้นเลย อ่ะ อันนี้เป็นขนมนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ คือข้างบนจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ส่วนตรงข้างล่างเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบขนมปังนุ่มนิ่มหน่อยอ่ะ อันนี้อร่อย ตัวช็อกโกแลตอ่ะไม่ค่อยหวาน เพราะปกติแล้วอ่ะที่อเมริกาขนมทุกอย่างจะหวานมาก หวานกว่าไทยเยอะมากๆเลยนะ แล้วมันจะมีสอดแทรกอยู่ตรงเนี้ย เป็นแยมสตรอเบอรี่ มันเลยตัดความหวานน่ะได้ดีมาก อันนี้อร่อย มาถุงที่2ซื้อมาในนี้ก็คือจะเป็นยาสระผมและครีมนวดของการนิเย่ที่ไทยจะมีการนิเย่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบำรุงผิวหน้า พอเป็นในส่วนของผม เฮ้ย น่าใช้ ก็เลยแบบซื้อมาอะไรอย่างนี้นะคะ และนั้นก็ไปซื้ออันนี้มานะคะ เป็นยาแก้ไมเกรนชื่อว่าเอสรินไมเกรนนั่นเองคือตัวนี้ใครมาอเมริกาต้องซื้อกลับไป เพราะเป็นยาแก้ปวดไมเกรนขั้นดีดีดีมากๆมากๆมากๆ
ถ้าหนูปวดมากๆหนูแบบปวดมากๆแล้วมันจะหายเลย1
มากๆมาก
นาทีเลยปะคะพี่แนน
มันก็ไม่ได้หายแน่หนึ่งแต่ว่ามันเป็นยาแก้ปวดไมเกรนโดยเฉพาะเจาะจงเจาะตัวนั่นเองนะคะ
มันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะพี่แนน
เอาไปหาหมอไป มาต่อนะคะ อันนี้เป็นคุกเอ้ยผิดด้าน <laughs> คุกกี้มินเนี่ยนนะคะ เราจะมาชิมกัน มันก็จะเป็นรูปตัวการ์ตูน มินเนี่ยนนะคะ ตามนี้ตัวการ์ตูนตุ๊กตามินเนี่ยนตามนี้เลยนะคะ อันนี้พี่นัทซื้อมา อันนี้นั่นเลือกเป็นรูปตัวมินเนี่ยนสองตา
อันนี้เป็นเลือกกรูนะคะ น้ำ
ค่อนข้างอร่อย คุกกี้เลยอะคุกกี้อร่อยแครกเกอร์ ถ้านึกภาพแบบหลับตากินนะ เหมือนขนม ABC อะเหมือนเลย ขนมถังปี๊บอะใช่เลย อ๋ออันนี้ที่ฉันอยากลองกิน Oreo caramel coconut นะคะรสนี้นายไม่เคยเห็นในไทยเลยนะคะ หรือว่านายยังไม่เคยพบปะพบเจอก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่านายยังไม่เคยกินรสนี้ละกัน กลิ่นเปิดครั้งแรกมันแบบ
มะพร้าว
อย่างเงี้ยนิดนึง สะดุ้งเฮือกหน่อย ก็เนี่ยเอาไปงานปีใหม่หยิบกันง่ายๆสบายๆเลยอะแกว่ามันเยอะไปปะ
เยอะมาก
ถ้าหลับตากินอะเหมือนกันเลยอะคือหมายว่าเหมือนกับรสชาติเดิมนะแต่คือมีกลิ่นคาราเมลแล้วก็กลิ่นแบบมะพร้าวขึ้นมาหน่อยๆแต่ถ้าเกิดลืมตากินอยู่ก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ อันนี้ถือว่าดีอะมาถึงวิตามินกันบ้างคือเป็นคนซื้อวิตามินเยอะมากและกินไม่ค่อยหมดเราก็เลยซื้อเป็นอะไรที่มันกินง่ายกินคล่องคล่องคอคล่องปากและอยากกินนะคะนั่นคือวิตามินเจลลี่นั่นเองนะคะแล้วเชื่อไหมซื้อมาแต่ gummy ไม่พูดแล้วเหมือนตอแหลหยิบขึ้นมาได้เรื่อยๆคือซื้อมาแต่ gummy จริงๆอ่ะก็คือซื้อวิตามินที่เกี่ยวกับผิวผมเล็บนะคะมาทั้งหมดเลยเป็นวิตามิน gummy ผู้หญิงมันจะเขียนไว้เลยเนี่ย hair skin แล้วก็ nail นะคะผิวผมเล็บโดยตรงแล้วก็อ้อซื้ออันนี้เป็นวิตามินซีมานะคะอันนี้ขออนุญาตยังไม่แกะนะเพราะว่าพอแกะปุ๊บน้องจะนับวันนั้นเลยนะเป็นวันเปิดเนาะวันแรกมันจะอยู่ได้หลังเปิดประมาณไม่เกิน6เดือนนะคะฉะนั้นแล้วก็ขอถึงไทยก่อนแต่รสชาติจะอร่อยมากเหมือนขนมนะคะมาต่อค่ะดิฉันก็ได้ทำการซื้อที่ต่อเล็บมานะคะอันนี้เดี๋ยวจะไว้ไปทำตอนกักตัวละกันเพราะว่าเล็บของนั้นเริ่มยาวแล้วแล้วก็ไปทำเล็บที่พิงแอเรียไม่ได้ถอดเล็บเองอะไรเองแล้วก็ติดด้วยตัวนี้ใกล้หมดและโค้งสุดท้ายและท้ายสุดนะคะอันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะแบบสเปรย์อันนี้ซื้อมาเป็นแบบ SPF 100นะคะและนี้เป็น SPF 100บวกอันนี้เป็นแบบ Beach Defense นะคะคือป้องกันแสงแดดจากทะเลคือนี้คือที่สุดมากเพราะ SPF 100แล้วก็อันนี้เป็นแบบสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะก็คือเป็น SPF 100บวกในไทยไม่มีขายนะคะแล้วก็อยากลองใช้อะมาต่ออันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ อยากลองเหมือนกันเพราะว่าในไทยก็จะมีแค่ยี่ห้อเดียวอย่างที่แนนพูดไปต้นคลิปเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวมาลองแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามันเป็นยังไงนะคะสุดท้ายนี้และท้ายสุดของซุปเปอร์มาร์เก็ตครั้งนี้นะคะคิดแคทรสมิ้นท์ แกะออกมาแล้วด้านหนึ่งเป็นสีเขียวและด้านหนึ่งเป็นสีดำนะคะ ก็คือกินไปปุ๊บมันก็คือมีกลิ่นมิ้นท์มาเตะถ้าใครชอบกลิ่นแบบมิ้นท์หรือว่าชอบกินอะไรเย็นๆนะแนะนำอันนี้เหมาะแต่ว่าอย่างแม่นั้นไม่ชอบก็เลยแบบไปกินรสดั้งเดิมดีกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่แนนซื้อ
หมดแล้วเหรอ
ให้ทั้งหมดนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่แนนซื้อมาโอ๊ยจะได้จบคลิปไหมและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นทั้งหมดที่แนนซื้อมาจากซูเปอร์นะคะใครอยากเห็นแนนไปช็อปที่ไหนในอเมริกาก็พิมพ์มาอีกนะคะนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็คอมเมนต์มามอยบอกกันคอมเมนต์มามอยบอกกันด้วยนะ